เออ
ที่เขากำลัง
สุดยอดมากเลยน้องรักอย่างนี้
กำลังคุยกับน้องนุ่นอยู่ครับ
แล้วไปเลย
มาดูสองกล้องนะสองกล้อง
เขิน
อัน
เยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ข้างหน้าน่ะข้างหน้าเขากูมูเลยนะ
เขินแทนเขาเนา
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลยเด็กปั้นเราเนี่ย
สุดยอดลงมาหาเลยใช่ไหม
ยอด เรามันเป็นผู้หญิงจริง เยี่ยมไปเลย
อืมมันต้องอย่างนั้นแหละต้องเดือนหนึ่งแล้วเนาะ
เราคนจริงไง
อืม
ยังไม่ได้ไปดูคลิปไอ้ที่ที่ว่าจะลงไอ้ Q&R อะไรเลยนั่นน่ะ ว่าจะถาม
Q&A
เอออีหยังเออ
โอ้
Q&R มันวะ
พวกเราบ่ค่อยหูภาษาอังกฤษเนาะว่าที่ FC ถามยังไม่ได้ไปดูเลยยังไม่ว่างเลย เดี๋ยวไปดูก่อน ดูคลิปนั่นแหละ คลิปที่ถามอะไรกันน่ะ ว่ามีอะไรกันหรือยังที่เธอเอามาโพสต์หน้าเฟซเธอน่ะเอ๊ะเอาแค่นี้แหละเอาคุยกับสลอหน่อย
หนู หนูระดับไหนเนี่ย หนูระดับไหน
อ้าวน้องเขาจะทำงานแล้ว
เออเดี๋ยวพี่ไปถ้าว่าง
ขับรถดีๆจ้า เดี๋ยวพี่ไปหา
ไอ้ว่างไอ้สิไปอยู่
แน่แน่งัวหันคือเก่าเด้องัวหันเด้อ
งัวหันเบเอาเด้องัวหัน
บ่เอาเด้อกินน้ำบ่ได้
งัวหัน
บ่แซ่บมื้อนั้นบ่แซ่บงัวหันพอมา
งัวหันคือเก่าเด้อ
ได้กินบ่
ได้กินบ่แซ่บ
ทำไมหน้าใหญ่จัง
เอาหมูหัน
ไม่งั้นใจเดิมนะนี่ใจเดิม
เดี๋ยวเดิม
ซองห้าร้อยฝากสาม
เลี้ยงไม่อิ่มใจเดิม
เขาจะทอดจิ้งหรีดไง
ตอน
เขาจะทอดจิ้งหรีดใช่ไหม
กระจอกข้างโพด
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันจ้า
เบิ่ง
ดังมอ
เบิ่งแซงเอียวแล้วเห็น
ดังมอ
เอียงดัง
เฮ้ย
ผู้ดังนี่บ่
<laughs> ดังมอ
ผู้ดังก็สีดังตัว
ดูเราอยู่บนรถ
เข้าไปคือว่างเลยวันนี้
ให้ดูบรรยากาศทั้งสองหน้าไอ้ยสองหน้าล่ะทั้งสองด้านเออหูแล้วละว่าวพิษห้านี่สองหลัง
สองหลังอีหยังสองหลัง
กล้อง
โอ้ย ใครมาดูการ์ตูนวะ
หาอย่างเบิ่ง
เด็กหน่อย
ชินจัง
เขามันแล้วเนี่ย
ชินจังมากเองเลยจ๋า
โดเรมอน
โดเรมอน
โอ้ยเปรอัจมาชินจัง
เขามันแล้วเรือเรือแตะเฮาบ้านไหนมัน
ไอ้ดมหูบอ
ยัง
ว่าที่ที่ไปหมันมันบอกมนว่าจังไหน
หืม
มันว่ามันยังอยากใส่ชีวิตอิสระอยู่ ก็เลยว่าคือบ่ปาจ้ะ
อ่าเป็นยังไง
มันบอกว่ามันยังบ่อยากอิหยังนะ
นะ
ยังว่าท่านอยากผูกมัดน้ำไผ่จังสินะอยากไปเรื่อยๆบักอันนี้ล่ะก็เลยว่าก็คือบ่ปาโลดก็เลยว่า
ใคร ใช่ไหม
ป้าอย่างป้าอย่างมันก็บอกว่าตอนนี้มันเพื่อนได้ครบไปแล้วมันสิวางจริงเสียเปรียบมันอีกหมดเลย
เอาก็ดี
เอาเปิดปากพูดด้วย เปิดปากพูด
ไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นโควิด
อืมกฎหมายออกมาอีกแล้วนี่นั่งรถด้วยกันต้องติดแมสทุกคน
เออ
เออใส่แมสเราลืมใส่แมส
ไม่งั้นโดนจับ
ใส่ไว้เวลาเว้ากันนี่
อืม
น้ำลายมันจะฟ้งใส่กันนะ
แต่ไปกินนั่งรถไอ้ต้องใส่แมสด้วยกันแต่ไปกินข้าวด้วยกัน
อันถามแนวว่าสิจออีกอันไก่ <laughs> ยังแต่เขียนคิวทอกันอยู่
เออลืมสังเกตคิ้วมัน เบี้ยวข้างหนึ่ง
ช่างเขา
มันฝ่าวลงเขา
ช่างเขากันให้ไม่เท่ากันน่ะแหมวันที่เป็นเพื่อนเจ้าสาวน่ะ
ไหน
อุตส่าห์ไม่เคยกันคิวเลยนะเบิ่งทีละข้างนี่ข้างนี่สลดขึ้นไปนี่
เจ้าสาวเจ้าสาวเขาสั่งไว้
สร้างไว้ว่ายัง
ห้าม ห้ามให้มันหงำหนูนะว่าเดี๋ยวสาวสั่งไว้
อันนี้ก็ลูกเล่นเยอะครับ ตัวนี้ลูกเล่นเยอะเขาดูว่ามันจะร้อนไหม
ตัวนี้ ร้อนครับ
ไม่รอเราอยู่ในแอร์
ขนาดนี้แอร์ร้อนนะไม่ต้องไปทายเสียหน่อย
ถ้าในแอร์ร้อนนะเศร้าเลย แสดงว่า
ข่าวดีนะครับ น้องมุนุ่นจะมั่นกับน้องนนท์นะครับ ข่าวดี เราเป็นผู้ที่โดนน้องนุ่นชวนคนที่
ยี่สิบ
ยี่สิบนะครับ
สามสิบแปด
จากชวนยี่สิบเอ็ดคนนะฮะอีกคนหนึ่งโทรหาไม่ติด ก็เลยเราก็เลยได้ยี่สิบ
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าคนนั้นทนโทรติด
โทรติดเราก็จะเป็นยี่สิบเอ็ด
เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไปไหน
เออนวดตรงนั้นแหละ
ไม่ เมื่อกี้อยู่ด้วยกันเฉยๆเขาบอกตามมารยาท
ใช่ไหม ตามมารยาทก็เลยบอกกันเลยด้วย
สิบเก้าเฮ้อสองสามมือดีบ่
เออ
แมน
อ๋อ
อีกสามมือมันอีกยี่หกอ่ะ
ตายมึงทีได้ไปล้างเมี่ยมล้างกล่องให้มันเบิดเลยเฮ็ดแต่ในคนกับเบิงทายมันตั้งแต่ล้างรถไปบ้าน งานน้องนุ่นอยู่เนาะ
อือ
ขัดล้อไปงานมั่นน้องนุ่น
อือ
เอาแม่นเบิดเลย
ยังอีก
ไปหาบน้ำเนิบ
เออเอามัน
ไปรับช่างเอี่ยวไปงานน้องนุ่นนังสิเด้อ
อืม รอเลย
เออ อันนั้นอีกคลิปหนึ่ง
เออมันนี่บัดกลับ ไล่ช่างเหี่ยวลงจากงาน
ไอ้ยังกลับบ้านลงมาดิ
เอาอีกแล้ว
ยอดวิวตกนะเบิดประโยชน์
เดี๋ยวได้ให้เดี๋ยวได้ให้พัดกันตัวละเนาะเฮา
อืม เออ
พักกันนะเนาะ
ผัวเมียเนาะผัว
พัดกันพัดกัน
แล้วกันยังไงเอา
เมียแต่งตัวยังย่างครับว่า
เดี๋ยวให้เจ๊จ๋าไหลทางเยียวลงยาง
แลน้ำกลรถ
เดี๋ยวแต่คลิปที่แล้วก็ให้มันแล้วไปนะครับ
ไม่ได้อะ
ทำไม
เอาสิไปลอยละสิบไปหมดเลยลอยละสิบพอ
ยังเอาเลยสิ
ก็เมื่อกี้ก็ซื้อทุเรียนให้แล้ว
เมื่อกี้ยังอันนั้นมันคลิปรถล่มมัน
อย่าสไปเฮ็ดงานเด้อบัดนี้
คนละคลิป
คนละคลิป
ไอ้คลิปไล่ผัว
แมน
เออไรผัวพี่ยังไม่ได้เอาลงเลย
เอาฝาลงสิล่ะที่ดองไม่เห็นอย่างเดียวนี่
เออโทรศัพท์มาลงคลิปก่อน
น้องมักดองเดี๋ยวก็บ่ได้
อ้อ มากดอง
ยอดวิวดอก
อู้
แต่ว่าอยู่นี่มันมาติด
อันอันรถล่มก็จนว่าล่มเลยจนว่าแผลเศร้าก็จังลง
ล้างแผลจนว่าแผลแห้งแล้ว
อ๋อ นี่ซูมนะครับ ซูมข้างหน้า มีซูมด้วยอ่า
เวลานทองไปซื้อทองกันไปห้อง
ไหน
ท้องมันเดีย
บอทองอันทองมวนน่ะนะ
ท้องหมอน
โอ้ย
หยิบทองหยิบทองหยอด
อ๋อท้องหยิบท้องหยอดเนาะ
อันนี้เด็กน้อยอยู่ข้างหลัง
เออสิบ
อ๋ออ๋ออย่ามาทับแขนเจ็บ
นี่บอกในตลาดฮะ
สับเปลือหมอนี่อย่างนี้
เฮ้ย
นอนเอาไปนั่งขับรถ ไปมันเจ็บหลัง
what the fuck
อืม
what
บ่ซื้ออยุคเขมรนั่นอร่อยนะแม่
อะไรเนี่ย
อันนี้เจ็ดสิบบาทหนึง
อันนี้แปดสิบเก้าแปดสิบเก้าบาท
อ๋อตี
เนี่ย
เอ็ด ซีมแกสามร้อยห้าสิบ
เอ้ยตะดมไปไหนนะ
เดี๋ยวไปซื้อซูซี่ให้ลูกแป๊บหนึ่ง
ซูซี่เดี๋ยวก็ซูซี่อีกเหรอ
นึกว่าแต่เข้าตลาด
เย้
ไปเข้าตลาด
เป็นหยัง
ซูซี่ผ่านไปแล้วมาเล่นน้ำเมื่อวาน
เอ้ารถไฟเดียวก็มันเดียว
มันเป็นหยัง
โดดอีกจักรอบนึงนี่
มันขาดดิ
ครับ ถ้าเดินโดดอีกรอบนึงนี่จะจมน้ำตายแท้
อ้าว ไอ้นี่โดนตำรวจจับ
ซื้อน้ำแน่
ถ้าเสียวอีหยัง
ใครโดนตำรวจ
แม่นบ่
ฮะจ๊ะ
เป็นหยัง
ซื้อน้ำแน่สู้สิแหม
FC ช่างเหี่ยวตอนนั้นใส่เสื้อช่างเหี่ยว
เขายานถึงโยนลงน้ำไหมเขายานเด้เขาบ่เคยถึงโยนลงน้ำเด้เพื่อเขาจุกตายอยู่ในน้ำเด้
ให้จอดรถครับ โอ้มารยาทดีมาก
ใครดึงหัวเรา
ไม่รู้วันคู่วันขี้วันแตกเลย
อย่าหยุมหัวเราสิ
โอ้นั่นก็เจ็บคือกันนั่นแหละ รอบแรกก็โดดลงไปเองเจ็บ
เดี๋ยวสิยางงามๆลงไปเองเด้อ
สร้าง สร้างเอียเลยล่ะ บอกว่าเดี๋ยวลงเองลงเองก็ยังชุกกันลงไปตรงนี้ขาบาดหมดเลย
อย่าสุกกันเด้อ
ดากล่ะ
อุ้ยดากบอเป็นหนัง
โอ้เดินไหนจากสองเทือกหมดละครั้งนี้สองเทือกไปแค่ทีลงมา
ใส่ไปซื้ออยู่ไสนี่ฮะตะดม
นี่ ใส่เสื้อ
หืม
ซื้ออยู่ไหน
นี่ตลาด
มันจอดไม่ได้นะเนี่ย ตรงเนี้ย
เป็นทางเดียวนั่นนี่
ฮะป้าดดูกล้องเขายังชัดเลยอะเอาแล้วทำไมมันไม่ส่องมาทางเนี้ย จอดได้ตะดมไปไหน
อ๋อมันเป็นทางเดี่ยวเด
มันจอดได้ มันเป็นเส้นอะไรไหม
นี่เด้แม่
มันไม่มีเส้นบ้าบอกไปอัดนี่
นี่แม่
มันไม่มีขาวแดงขาว
เออ
ตัวอะไร
คือโง่เถอะล่ะคนขับ
อะไรคือแปะไอแปะเอ้ยแปะว่าหยัง
แปดาก
อีโง่
เปียเปียเปีย
ตรงนี้แหละ ถ้าเขามาชนก็มาเต็มๆนั่นแหละมาเป็นอย่างหนอกรอ
อะถุงเงินทำไปใส่วะนี่อย่างให้เขาสืบอ่ะเนี่ย
นะฮะไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็
ต้นนี้นะ
ข่าวดีนะครับ น้องมุ่น น้องมุ่น น้องนุ่น
น้องมุ่นอะไรไปมุ่นอะไรเฮ้ย
จะมั่นนะครับ เขาโทรมาบอกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
เนี่ย
สวัสดีครับ